สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการทำความเข้าใจกับการเทรด forex นะครับ ว่ามีหลักการอะไรบ้าง ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของคำว่า forex สำหรับผมก่อน forex สำหรับผมก็คือสินค้าสินค้าหนึ่งอ่ะที่ผมจะไว้ซื้อหรือขายเพื่อหากำไรส่วนต่างของราคา เหมือนกับพวกผมขายของขายรองเท้าขายอะไรเงี้ยเหมือนกันครับ ผมก็ต้องซื้อในราคาที่ถูกแล้วไปขายในราคาที่แพง หรือผมจับเสือมือเปล่าก็คือ ผมอาจจะขายลูกค้าก่อนและดีลไว้ก่อนว่าผมจะขายในราคาเท่านี้ แล้วผมค่อยไปดีลราคาค่อยไปซื้อของแล้วก็ค่อยมาให้เขาส่งมาทีหลังอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีสองแบบ แล้วก็หากำไรส่วนต่างของดอกเบี้ยของแต่ละประเทศนะครับ ก็จะมี swap อันนี้ก็ลองไปศึกษาดูนะครับ หรือเป็นการใช้กระจายความเสี่ยง อย่างเช่นผมซื้อถือหลักทรัพย์หลักทรัพย์หนึ่งที่อาจจะรู้สึกว่าตอนนี้มันเริ่มเสี่ยงแล้ว ผมอาจจะเริ่มย้ายหลักเงินจากหลักทรัพย์นั้นกระจายความเสี่ยงมาในตลาด forex แทนก็ได้ ก็จะมีดังนี้ครับ หลักการเทรดของผมก็จะมี แปด หัวข้อที่ผมใช้ดูในการเทรดนะครับ อย่างแรกก็คือข้อมูล ผมจะหาข้อมูลมาก่อน เพื่อที่จะเป็นตัวแปรในการคิดวิเคราะห์อะไรแล้วก็ค่อยไปทำกลยุทธ์ในการเทรดต่อไป อย่างที่สองสถิติ แล้วก็จิตวิทยา พฤติกรรม การวิเคราะห์ การพยากรณ์ กลยุทธ์ การเพิ่มประสิทธิภาพ เรามาดูข้อมูลก่อนนะครับ ข้อมูลอันนี้ผมยกตัวอย่างเช่น การออมเงินของนาย เอ ได้เงินจากแม่วันละสามบาท และใช้เงินวันละสองบาท ข้อมูลตัวนี้เป็นข้อมูลที่เป็นแฟกต์หรือเป็นตัวแปรครับ ตัวแปรที่ส่งผลให้ราคาเคลื่อนที่หรืออะไรอย่างเงี้ย ต่อมาสถิติ ความหมายของสถิติอาจจะพิจารณาได้สามความหมายก็คือ หมายถึงตัวเลขที่ใช้บรรยายเหตุการณ์หรือข้อเท็จจริง ก็คือตัวเลขอย่างที่ผมอธิบายเมื่อกี้เรื่องการออมเงินของนาย เอ ว่าได้เงินจากแม่สามบาทและใช้ไปสองบาท อันนี้ก็คือเป็นการบรรยาย ส่วนอันที่สองสถิติหมายถึงค่าที่คำนวณขึ้นมาจากตัวอย่าง เช่นตัวอย่างเมื่อกี้การออมเงิน ค่าที่คำนวณขึ้นมาผมเอาค่าเฉลี่ยอย่างเงี้ยผมเฉลี่ยค่าการออมเงินของนาย เอ ว่าเฉลี่ยแล้วได้วันละหนึ่งบาทอย่างนี้ หรือค่าความผันผวนต่อวันระหว่างการได้เงินมากับการใช้เงินไปอย่างเงี้ยผันผวนเท่าไหร่ สถิติอย่างที่สามหมายถึง ศาสตร์หรือวิชาที่ว่าด้วยหลักการและระเบียบวิธีทางสถิติ สถิติในความหมายนี้มักจะเรียกว่าสถิติศาสตร์ ในกรณีที่เป็นสถิติศาสตร์เนี่ย มีคนให้คำจำกัดความไว้ว่าวิชาสถิติเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ของการตัดสินใจท่ามกลางความไม่แน่นอนก็เหมือนกับการ คาดการณ์หรือการโอกาสความน่าจะเป็นอะไรประมาณนี้ครับ เช่นเราโยน เหรียญออกไปปุ๊บ ก็จะมีโอกาสความน่าจะเป็นหัวกับก้อย แล้วก็ตัดสินใจ ในโอกาสนั้นว่าเราควรจะเสี่ยงในรูปแบบไหน แต่ก็อย่างว่าครับมันจะมีโอกาสความน่าจะเป็นก็คือมันไม่แน่นอนนั่นเอง ข้อมูล สถิติ ความหมายนี้ผมเอามาจากสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับ อ่าเราลองดูเป็นรูปแบบของกราฟดูบ้าง คือเอา ข้อมูลข้อมูลที่ได้ก็คือการเอาเงินของนายนาย A ได้เงินจากแม่วันละสามบาท ใช้เงินวันละสองบาทเนี่ยผมเอาข้อมูลตรงนี้ มาทำเป็นสถิติ คือมาทำเป็นกราฟออกมา จะเห็นได้ว่า วันแรกได้เงินจากแม่สามบาท และใช้เงินวันละสองบาท สามลบสองเหลือหนึ่งบาทอย่างเงี้ยครับ วันต่อมา นาย A ได้เงินจากแม่อีกสามบาท สามบวกหนึ่งบาทเป็นสี่บาท แล้วก็ใช้เงินเป็นสองบาท สี่ลบสองเหลือสองบาทอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนห้าวัน เราก็จะได้ สถิติขึ้นมา สถิติตรงนี้เราก็จะเห็น ได้ว่า ระยะเวลาห้าวัน เกิดอะไรขึ้น เราจะเห็นเป็นกราฟขึ้นมาอย่างนี้เลย ส่วนหัวข้อต่อไป เป็นเรื่องของจิตวิทยา จิตวิทยานี่เกิดจากการรับรู้ข้อมูลหรือการรับรู้ตัวแปรที่เกิดขึ้นเนี่ย พอเราได้รับรู้ข้อมูลปุ๊บ เราจะเกิดผล โลภหรือเกิดผลกลัวขึ้นมา อย่างเช่นเราได้ข้อมูล แบบเนี้ย เห็นว่ามัน ได้เงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย เราก็อาจจะเกิดความโลภว่าเฮ้ยเราคำนวณว่าอนาคตเนี่ยเงินอาจจะ เพิ่มขึ้นอีกนะ เราก็เกิดความโลภอยากได้ส่วนต่างของกำไรเราก็จะเข้าไปซื้อ ประมาณนี้ครับแต่ถ้าเราเกิดความกลัวเราได้ข้อมูลว่าเฮ้ย ข้อมูลอย่างเช่นมีข่าวว่าแม่จะให้เงินลดลงเราเกิดความกลัว อันนี้เราอาจจะขายออกไป ส่วนพฤติกรรมเนี่ยก็คือจะเป็นพฤติกรรมหลังจากการเกิด ของ จิตวิทยาแล้ว อย่างเช่นเรา ได้รับข้อมูลว่าเรา แม่จะให้เงินเพิ่มอย่างเงี้ยเราก็เกิดความโลภเราก็อยากจะซื้อ ซื้อเพิ่มอีกทำให้เกิด ความโลภทำให้เกิดเราซื้ออย่างเงี้ยหรือว่าเราจะไม่ทำอะไรเลยหรือจะขายก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของแต่ละคนและข้อมูลของแต่ละคนว่าได้รับมาอย่างไร เช่นเดียวกันถ้าเกิดความกลัวเขาก็อาจจะซื้อหรือไม่ทำอะไรเลยหรืออาจจะขายก็ได้ ต่อมา การวิเคราะห์ การวิเคราะห์นี่ผมจะแบ่งเป็นสองอย่างก็คือการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานและปัจจัยทางเทคนิค การวิเคราะห์ทางพื้นฐานเนี่ย ก็คือเอาข้อมูลก็คือเอาตัวแปรต้นหรือแฟกต์เนี่ย มา อย่างเช่นนาย เอ ได้เงินจากแม่วันละสามบาทและใช้เงินวันละสองบาทอันนี้คือ ข้อมูล ปัจจัยพื้นฐานละส่วนทางเทคนิคเขาก็จะเห็นว่า ใน A เนี่ยได้เงินสามบาทใช้สองบาทหรือยังไงเนี่ยเขาจะไม่มีข้อมูลตรงนี้นะแต่เขาจะเห็นกราฟ เป็นในทิศทางขาขึ้น ส่วนมันเป็นทิศทางขาขึ้นได้ไงก็เขาลองคำนวณมาปัจจัยพื้นฐานเขาจะคำนวณได้ว่า ได้เงินมาสามบาทใช้ไปสองบาทเขาก็จะมีเงินออมวันละหนึ่งบาทเท่ากับว่า ปัจจัยพื้นฐานเขารู้แล้วว่าในอนาคตเนี่ย เงินออมของนาย A จะมีเพิ่มขึ้นหนึ่งบาทหนึ่งบาทหนึ่งบาทไปเรื่อยๆ ถ้าดูจากกราฟก็จะเห็นเนี่ยมันจะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนวันที่ห้า แต่ถ้าเกิด สถานการณ์ขึ้นมาล่ะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา ฝ่ายปัจจัยพื้นฐานจะมองยังไงและฝ่ายเทคนิคจะมองยังไงเรามาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเหตุการณ์ ที่เป็นเหตุการณ์ชั่วคราว แม่ให้เงินลดลงแล้วกันตัวอย่างเช่นแม่ ให้ เงิน ลด ลงหนึ่งบาท เป็นเหตุการณ์ชั่วคราวนะครับ กราฟก็จะเห็นเป็นว่า จากปกติ ได้เงินสามบาทนะครับปกติอันนี้ก็จะได้เงินแค่สองบาทพอลดลงหนึ่งบาท แล้วก็ใช้เงินไปสองบาท ตามปกติของแต่ละวัน ปึ๊บ กราฟที่เราเห็นก็จะเป็นในลักษณะ แบบนี้ ได้เงินลดลงอ่ะ ทำให้เกิด ถ้าเรามองด้วยมุมมองเทคนิคอลหรือปัจจัยทางเทคนิคเนี่ย เขาจะเห็นว่า ราคามันเริ่มไม่ไปต่ออย่างที่คิดไว้แล้ว ก็จะเกิดความกลัว ถูกไหมครับ แต่ส่วนปัจจัยทางพื้นฐานเนี่ยเขารู้ว่าแม่ให้เงินลดลงหนึ่งบาทเป็นเหตุการณ์แค่ชั่วคราวหรือมีผลแค่นิดเดียว ทำให้เกิดเขาก็ปัจจัยทางพื้นฐานเนี่ยเขาก็จะไม่ได้กลัวเหมือน ปัจจัยทางเทคนิค พอเห็นภาพไหมครับ ปัจจัยพื้นฐานก็อ๋อเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดแค่วันเดียวนะสมมุตินะเกิดแค่วันเดียวแล้ววันต่อไปเขาก็จะได้เงินเพิ่มเหมือนเดิมได้เงินสามบาทและใช้สองบาทเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิด มีเหตุการณ์อื่นๆขึ้นมาล่ะอย่างเช่นอ่าทำเงินหายแล้วกัน ทำ เงิน หาย ทำเงินหาย สามบาท ก็คือสมมุติได้เงินมาห้าบาทนะครับ เอ้ยได้เงินมาสามบาทเป็นปกติ จากห้าบาทเป็นแปดบาทปึ๊บ แล้วนาย เอ ทำเงินหายสามบาทก็เท่ากับว่า วันนั้นไม่ได้เงินเลย ถูกไหมครับ วันนั้นไม่ได้เงินเลยก็จะอยู่ที่ห้าบาทแล้วใช้เงินไปอีกสองบาทต่อวัน ก็จะเหลือสามบาท อ่าลักษณะจะเป็นแบบนี้ ทีเนี้ยถ้าเรามองด้วย ปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยกราฟมันลงมาแรงว่ะ ก็จะเกิดความกลัวละ ว่าเฮ้ยมันลงมาแรง แต่ถ้าเรามองมุมมองด้วยปัจจัยทางพื้นฐานหรือมองด้วยแฟกต์เนี่ยเขาก็จะเห็นว่า เขาทำเงินหายนะมันเป็นเหตุการณ์ที่ ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆแล้วก็เป็นแค่ครั้งเดียวในวันต่อมาเขาก็ จะได้เงินจากแม่เหมือนเดิมแล้วก็ใช้เงินเหมือนเดิม ทีเนี้ยถ้าเป็นปัจจัยพื้นฐานเขาก็จะดีใจเลยเฮ้ยเงินออมสามบาทคือต้นทุนที่ถูกลงเขาก็จะซื้อเพิ่ม เขาก็จะเกิด ซื้อเพิ่ม ถ้าปัจจัยพื้นฐานเขามองส่วนใหญ่ เขาว่าแฟกต์มันยังดีอยู่ก็คือตัวเลขมันไม่ได้เปลี่ยนไปการได้เงินอะไรเขาก็ยังเหมือนเดิม แต่ ปัจจัยทางเทคนิคเขาอาจจะกลัวก็เลยไม่ได้ action อะไรตรงนี้หรือว่าอาจจะขายหุ้นที่เขาเคยซื้อไปแล้วหรือ จะซื้อเพิ่มอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ ถ้าเรามองเนี้ยเราก็จะเห็นว่า มันมี จิตวิทยาอยู่ว่าแต่ละสายเนี่ยเขามองไงแล้วก็คิดยังไง เรามาดู ปัจจัยที่เปลี่ยนไปเลยบ้างล่ะ สมมุติว่า ไม่ได้ทำเงินหายละ สมมุติว่า แม่ไม่ให้เงินใช้แล้ว แม่ไม่ให้เงินต่อวันละสามบาทเนี่ยแม่ไม่ให้ละเปลี่ยนไปเลยเนี่ย ปุ๊บ ถ้าแม่ไม่ให้เงินใช้เลยกราฟ อยู่นี่ เขาก็จะใช้เงินไปวันละสองบาทหนึ่งบาท ปุ๊บ ก็เหมือนขาดทุนไปสองบาท คนที่วิเคราะห์ทาง ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วว่า อนาคตของนาย เอ เนี่ย ต้องไม่ดี ต่อไปแน่ๆเลยยาวๆเลยเพราะว่าแม่เขาไม่ให้เงินแล้ว แต่คนที่วิเคราะห์ทางเทคนิคบางทีเขาอาจจะ <laughs> ไปดูที่แนวต้านอ่าสมมติแนวต้านอยู่ตรงนี้เอ้ยแนวรับแนวรับพูดผิด ไปดูที่แนวรับปุ๊บ ตรงนี้มันเป็นแนวรับนี่ราคามันอาจจะขึ้นไป ได้ อย่างเงี้ย ก็เกิดการวิเคราะห์ขึ้นมาการพยากรณ์ขึ้นมา หรือ แต่ปัจจัยพื้นฐานเขารู้แล้วว่า <laughs> มันไม่มีทางที่มันจะขึ้นไปได้ถ้าถ้าด้วยเหตุผลปัจจัยแค่ว่าเอาตัวแปรว่าได้เงินมาเท่าไหร่และใช้ไปเท่าไหร่นะครับไม่ได้รวมปัจจัยว่า จิตวิทยาของคนด้วย ทีเนี้ย สายเทคนิคก็อาจจะมี เข้าไปเทรดเพิ่มแล้วก็ติด ติดดอยอยู่ก็อาจจะเป็นได้ แต่ส่วนสายเทคนิคเขาไม่ติดดอยเพราะว่าเขารู้แล้วว่าปัจจัยตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว อันนี้ก็คือข้อดีข้อเสีย ของแต่ละสาย ก็ ลองวิเคราะห์กันดูนะครับว่า เราจะใช้ ข้อดีของสายไหน เอามาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับ ต่อมา การพยากรณ์ อันนี้ผมต้อง บอกก่อนเลยว่าการพยากรณ์เนี่ย ส่วนใหญ่คนทุกคนก็ต้องคาดหวังอยู่แล้วว่าทิศทางที่เราซื้อหุ้นตัวนั้นไปเนี่ยหรือซื้อข้างคู่เงินตัวนั้นไปเนี่ยมันจะขึ้นเพราะว่า เราซื้อเพราะมันอยากให้ขึ้นถูกไหมครับ แต่ว่าเราลืมคำนวณหรือลืมพยากรณ์ว่า ถ้ามันลงล่ะเราจะรับมือกับมันยังไง ทีนี้ผมอยากให้ทุกคน พยากรณ์ทั้งสองสองฝั่งก็คือฝั่งขึ้นและฝั่งลงทุกครั้ง ถ้าเราเทรดแล้วมันถ้าเราบายแล้วมันขึ้นเนี่ยเราจะทำอะไรต่อ จะซื้อเพิ่มหรือจะไม่ทำอะไรแล้วหรือจะขาย ถ้ามันลงเนี่ยเราก็จะ คิดแล้วว่าจะทำไงต่อจะซื้อเพิ่มหรือจะไม่ทำอะไรหรือจะขายเราต้องทำเป็น โปรเซสออกมาให้ มากที่สุด ก็คือพยากรณ์ออกมาเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์แล้วก็จะทำยังไงกับมัน เพื่อเรามีแผนเนี่ยเวลาเราเกิดสถานการณ์ขึ้นมาจริงๆเราจะได้รับมือได้ทันไม่ได้ ไม่ได้เกิดความตระหนกกลัวหรือเกิดอารมณ์ขึ้นมา ทำให้เราไม่สามารถทำตามแผนได้ ทีนี้เมื่อเราได้การพยากรณ์มาแล้ว เราก็จะมาวางกลยุทธ์ ว่าเราจะรับมือกับมันยังไงบ้าง อย่างแรกกลยุทธ์อย่างแรกเลยก็คือ money management เราจะทำยังไงให้เรา สูญเสียเงินทุนน้อยที่สุดหรือไม่สูญเสียเลย จะทำยังไงมีวิธีไหนบ้างที่เราจะได้กำไร โดยที่ไม่มีทางพอร์ตแตก อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ระบบการเทรดการระบบการเทรดก็คือเช่น เราจะเทรดด้วยระบบ นี้ระบบนี้ ทำกำไรเท่านี้แล้วหยุดขายอะไรอย่างเงี้ย เราต้องมีระบบพวกนี้ไว้คิดแผนไว้แล้ว ก่อนที่จะเทรด พอเรา ได้เทรดหรือทำตามแผนเสร็จแล้ว เราก็จะมา เอาผลที่ได้เนี่ย สรุปผลออกมา เช่นเราเทรดไป หนึ่งหมื่น ออเดอร์ละ เราเอาผลนั้นมาวิเคราะห์ดูว่า เรามีจุดอ่อนตรงไหน เรามีจุดแข็งตรงไหน แล้วก็มาปรับปรุงจุดอ่อน เพื่อทำให้ระบบเราแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ทำให้ความเสี่ยงเราลดลง ทีนี้ ผมขอพูดนิดนึงว่าย้ำนิดนึงว่าปัจจัยเทคนิคหรือปัจจัยพื้นฐานเนี่ย เราควรดูทั้งสองอย่างเลยนะครับ ไม่ได้ว่าไป ควรดูอย่างใดอย่างหนึ่ง สมมุติว่าถ้าเรามีดูกราฟอย่างเดียวเนี่ย เราไม่รู้ปัจจัยพื้นฐานเลย เราก็จะเสียเปรียบคนที่เขารู้ทั้งสองอย่าง ถูกไหมครับ ถ้าเรามีโอกาสเราก็ ควรศึกษาแล้วก็เรียนรู้ให้ครบ ทุกอย่างเลย เพื่อสร้างความได้เปรียบของเรา อันนี้ผมขอ จบ การ สอนทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเทรด forex เบื้องต้นนะครับ